มันเห็นอยู่ว่าตัวเองเนี่ยอยู่ในระบบปกติ ระบบทวิภาคี หรือเทียบโอนประสบการณ์ ซึ่งต่อไปในฐานข้อมูลของ field ของเด็กมันจะมีอันนี้ ในฝั่งสถานประกอบการ ก็จะมีครูฝึกอีก ครูฝึกสถานประกอบการตอนนี้ที่สสมีอยู่ 3,500 คน พวกนี้ไม่สามารถ อยู่ในระบบครูฝึกที่ถูกต้องได้ตามกฎหมายที่ลดหย่อนได้นะ ครูฝึกที่จะ สามารถสอนเด็กแล้วก็เอาไปหักภาษีได้เนี่ยในกรมสรรพากรต้องเป็นครูฝึกที่ผ่านการอบรม 30 ชั่วโมง ผมก็ยังบอกในที่ประชุมเลย แสดงว่า 3,500 คนจะต้องพัฒนาโดยหลักสูตรที่ มีหลักสูตรรองรับ 30 ชั่วโมง แล้วก็ต้องเรียก 3,500 คนนี้มาขึ้นระบบทั้งหมดพอขึ้นเสร็จพวกนี้จะไปไหน มันก็อยู่ในสถานประกอบการไง อย่างบริษัท Mixen Application บริษัทโรงงานผมแปลนทอยเงี้ยโอเค ผมมีครูฝึกอยู่2คนแล้ว รับทวิภาคีแล้ว รับใบประกาศแล้วแต่เป็นของอาชีวะ แต่พอผมจะไปขอคืนภาษีครูฝึกผมเป็นครูฝึกของอาชีวะ ไม่ผ่านหลักสูตร 30 ชั่วโมงอ่ะเป็นเรื่องอีกงั้นต่อไปในระบบสถานประกอบการอาจจะมี ข้อหนึ่งก็คือรายชื่อครูฝึกอันนี้บอกไว้ก่อนบนเวทีเลยนะเนี่ยนี่ของใหม่เองนะเนี่ย เพราะมันเป็นเรื่องที่จะอยากจะให้ฐานข้อมูลของระบบเนี่ยมันมีความสมบูรณ์ ไม่ใช่อันนี้ขอทิ้งอันนี้ขอทิ้งความหนักใจก็อยู่ที่อาจารย์นึกออกไหมแต่วันไหนที่อยากจะล้วงว่าสถานการณ์ที่มีครูฝึกฝึก 30 ชั่วโมงแล้วปริ้นมาจากศูนย์กำลังคน ซึ่งศูนย์กำลังคนอาชีวะไม่ได้เป็นศูนย์กำลังคนของเด็กของสถานการณ์แต่ต่อไปเป็นศูนย์กำลังคนที่มีฐานข้อมูลของครู แบบประวัติต่างๆ จะอยู่ที่นี่หมด แต่อันนี้เราแอบพูดกัน ไม่อยากพูดดัง เพราะว่าคนที่เคยเป็นเจ้าของฐานข้อมูลแกจะเคืองเอา แต่ผมบอกแนวคิดว่าศูนย์ข้อมูลต่อไปนี้เนี่ยมันต้องเป็นศูนย์ข้อมูลที่รวมศูนย์ ไม่ใช่เป็นศูนย์ข้อมูลที่ศูนย์หายเลยไม่รู้จะเอาที่ใครใช่ไหมเซิร์ฟเวอร์อยู่ต่างคนต่างคนต่างที่ปัญหาคือใจมันไม่เชื่อมอะเชื่อมข้อมูลเชื่อมง่ายแต่ไม่เกี่ยวนิดเดียวเห็นไหม import ปั๊บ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 มันก็ขึ้นทั้งยวง แต่ใจแกไม่ให้ไงไม่ให้เพราะเกิดเจ้าเข้าเจ้าของอยู่ แต่ก็บอกทางทีมงานบอกอย่าไปหักหานน้ำใจ แต่กระบวนการความถูกต้องถ้าคนเป็นนักเทคโนโลยีสารสนเทศจริงๆ อย่างผมก็เป็นนักเทคโนโลยีสารสนเทศบอกฐานข้อมูลต้องอยู่บนเซิร์ฟเวอร์ตัวเดียวกัน และแบ่งเป็น partition แล้วใครอยากเอาอะไรก็ไปดึงนึกออกไหมฉะนั้นผมก็ฝันว่าศูนย์ข้อมูลกำลังคนเนี่ยจะมีฐานข้อมูลทุกเรื่องเลย อาจารย์จำให้ดีนะ แม้แต่ฐานข้อมูล ผลสัมฤทธิ์ผู้เรียนรายบุคคล เด็กเรียนวิชาภาษาอังกฤษปีหนึ่ง จบหน่วยเรียนรู้ที่หนึ่ง เด็กทำแบบฝึกหัด ยังเก็บอยู่ในฐานข้อมูลนี้เลย ผมยังไม่ให้ดูวันนี้ คิดมาหมดแล้ว แต่ไม่อยากจะขึ้นระบบให้ใช้ เพราะว่ามันดูพะรุงพะรัง ต่อไป Hermes เด็กเรียนทวิภาคี เรียนวิชาภาษาอังกฤษออนไลน์ มหาลัยเวสเทิร์นนี่นะ มีศิษย์เนี่ยเป็นลูกศิษย์เป็นหมื่นๆคน ไม่เคยเห็นเลยอาจารย์หน้าตาเป็นไง เรียนออนไลน์หมดเก็บทิ้ง50,000 ต่อไปอาชีวะเกิดทวิภาคีเต็มรูปแบบ เด็กก็จะเห็นวิทยาลัยน้อยมาก เด็กจะอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้แต่เข้ามาเรียนออนไลน์ทำแบบฝึกแบบทดสอบทำแบบฝึกหัดท้ายบทหรือทดสอบ VNet อะไรก็สุดแล้วแต่ ฐานข้อมูลศูนย์สารสนเทศเป็นคน handle เรื่องนี้หมดอาจารย์ว่าวิธีคิดมันต้องอยู่บนฐานข้อมูลเดียวกันใครจะทำก็ได้แต่ต้องเกี่ยวให้อยู่บนประตูเดียวกันให้ได้นี่แหละจึงเป็นมืออาชีพไม่ใช่ต่างคนต่างทำไอ้นี่ผมพูดหน่อยนะคนนอกนะ ผมไม่อยากยุ่งเกี่ยวกับภารกิจภายในแต่วิสัยทัศน์ของการทำงานมันต้องแบบนี้ถ้าเรามีอำนาจจริงๆในเชิงกฎหมายหรือเชิงหลักการเนี่ยผมคิดว่าเรื่องนี้มันต้องบูรณาการเพราะกระทรวงเองก็ทำไม่ได้แต่ว่าเอาละ สร้างคุณค่าจนเกิดคุณค่าแล้วเดี๋ยวคนไม่มีคุณค่าก็คือมันก็ drop ไปเองนึกออกไหมร้านที่ขายไม่ได้เดี๋ยวมันเจ๊งเอง ไม่ต้องไปแย่งกันก็คู่ขนานไปตีคู่ไปอันนี้คือสิ่งที่จะอาจจะเพิ่มขึ้นแต่ถ้ามันเพิ่มขึ้นอาจารย์ก็จะเห็นได้จากเครื่องมือมันเลยซึ่งทางนี้เขาก็จะแจ้งไปว่ามันมี field ใหม่ขึ้นมามันเงื่อนไขอย่างงี้อย่างงี้ทำแล้วได้ประโยชน์งี้อาจารย์ก็สบายแล้วนะครับอันนี้เล่าให้ฟังสดๆเลยเพราะว่าก็เห็นภาพ 2-3 มิติอยู่โอเคครับเชิญครับ
น้องใหม่ด้วยนะก็จริงๆแล้วเนี่ย ผมไม่ได้สร้างเครื่องมือให้เขานะแต่เขาเคยบอกมาแล้วแหละแต่ก็แล้วก็อาจารย์ก็ลืมไม่เป็นไรระบบมันเก็บเยอะผมจะให้อาจารย์ได้ดูสักนิดหนึ่งเพื่อให้ความสบายว่ามันอยู่ที่เราเนี่ย จะสร้างเครื่องมือให้ผู้ติดตามผู้ประเมินดูมากในระบบมันเก็บถึงขนาด log วิทยาลัยนะ log อสจเก็บหมดอะ รวมถึงอาจารย์จำได้ไหมสถานะของนักเรียนอะว่าเขา declare ว่าหนึ่งเนี่ยเขาจะเรียนต่อกี่คนไม่เรียนต่อกี่อาจารย์จำได้ไหมในแต่ละวิทยาลัยที่ผมเปิดให้ดู ในระบบจริงๆเห็นถึงแผนกเลยนะ อาจารย์ดูนี่ผมให้ดูตัวอย่างของเทคนิคระยองเนี่ยพออาจารย์พูดเรื่องนี้คือผมจะบอกเราเห็นหมดอะ นี่คือการ declare ให้เห็นเลยนะว่าในวิทยาลัยเด็กที่จะจบปี56คือจบไปแล้วเมื่อปีที่แล้ว ที่ไม่แสดงสถานะคือหางานกี่คนติดต่อท่านจำได้สถานะและตอนที่ผมช่วยท่านดูครั้งแรกอ่ะเห็นเพียงแต่ยำเป็นก้อนเล็กๆว่าเป็นก้อนเดียวว่าวิทยาลัยนี้ ปีนี้ สถานะที่เด็กไป declare ไว้ในระบบว่าหางานกี่คนเอ้ยโทษทำงานกี่คนเรียนอย่างเดียวกี่คนเรียนด้วยทำงานด้วยกี่คนอาจารย์จำได้ไหมเห็นเป็นตัวเลขก้อนๆใช่ไหมอาจารย์ แต่ในทางระบบเราเห็นถึงระดับสาขาระดับสาขางานเลยนะว่ายกตัวอย่างเนี่ยเอาอีกแล้วเนี่ย ระยองขอโทษนะบังเอิญมือไปโดนระยองนะ เห็นเลยนี่ปีที่แล้วเนี่ยเด็กเครื่องกลเนี่ย ไม่ declare เลยนะ274คนนะ ไม่ declare สถานะเลยนะที่จบไปแล้วอ่ะนี่คือบอกถึงในระดับปวช บอกไปถึงระดับสาขาวิชาเลยนะ นี่คือเครื่องมือขนาดนี้เลยนะอาจารย์เห็นหมดอ่ะเพียงแต่ว่าเขาจะพูดหรือไม่พูด
อาจารย์ครับจริงๆแล้วมันมีเครื่องมือจริงเจ้าของเรื่องนี้ไอเรียนจบพบงานเนี่ยไอที่ส่งไปรษณีย์ไปส่งไปรษณีย์มาส่งเองเออเองอเองที่ต้องรายงานว่าเด็กเนี่ยจบไปแล้วเนี่ยเรียนต่อกี่คนทำงานเกินบางวิทยาลัยเนี่ยหนักเลยอาจารย์ส่งไปรษณีย์ไปเองแล้วตอบกลับมาเองแล้วก็เพราะไม่รู้จะทำไงเพราะตามเด็กไม่ได้ไง สุดท้ายก็ต้องเมคข้อมูลขึ้นมาเพื่อรายงานสส วันนี้ในระบบที่ถามอาจารย์วันว่าแล้วเป็นไงก็บอกยังไม่จบเลยจนวันนี้มันครึ่งปีแล้วเนี่ยการรายงานยังไม่เกิดแต่ถ้า ศูนย์ข้อมูลกำลังคนเด็กเห็นคุณค่า ก่อนรับใบระบอีกเดือนหนึ่ง แกมากำหนดสถานะโอเคไหมอาจารย์ แกแค่มาติ๊กอ่ะถ้าอยู่ติ๊กเมื่อไหร่ มันก็จะ report ตรงนี้ทันทีระบบ summary มันจะเดือดร้อนอาจารย์อีกไหมต่อไป ระบบมันปริ้นเอาเลยนี่ศูนย์กำลังคนก็เป็นฐานข้อมูลเองก็ปริ้นเอาเองไงแต่วันนี้เนื่องจากว่า มันเกิดระบบขึ้นมาอีกระบบหนึ่งซึ่งเป็นเว็บไซต์ ก็สำนักนี้นี่แหละ แต่เนื่องจากว่า อันนี้ก็คือต้องทำคู่ขนาน แต่ผมยังเรียนอาจารย์เลยว่าอาจารย์เห็นไหมนี่มันเกิดเป็นสองมาตรฐานเรื่องเดียวเกิดสองเรื่อง ผมก็ไม่อยากจะให้เขาไปยกเลิกนั้นเพราะเขาอุตส่าห์เขียน แต่อันนี้มันเขียนมานานแล้วแต่ไม่ได้บอกว่าทำอย่างไร คุณค่ามันมีหมดแล้ว แค่เด็กเปลี่ยนสถานะมันสวิตช์ข้อมูลมาให้ดูทันที อันนู้นต้องไปตั้งลำใหม่แล้วถามว่าเด็กอยู่ไหนก็ไม่รู้ อันนี้มันลึกมากอาจารย์ แต่ถามว่าต้องยกเลิกกันนู้นไหมอย่าไม่ได้ยกเลิกนะเพียงว่าอันนี้ถ้าเด็กติ๊ก เดี๋ยวมา compare ได้เลยว่าของไหนของแท้ของไหนของปลอม นึกอาจจะนึกออกไหมนี่แหละคือปีแห่งการสร้างคุณค่าถ้าเมื่อไหร่มีคุณค่าเดี๋ยวอันไหนที่ไม่มีคุณค่าเดี๋ยวมันก็คงต้องหยุดโดยอัตโนมัติ อันนี้ไม่ได้มาแย่งงานนะ ไม่ใช่เกี่ยวอะไรกับผมเลยเพียงว่าเราก็อยากจะคิดให้มันจบเพราะคิดแบบธุรกิจคิดแบบจบไม่ใช่เหมือนที่อาจารย์กำลังมาแนะนำว่าไอ้นี่ก็ขอไอ้นี่ก็ขอบอกว่าวันนั้นขอไอ้นี่แผนกไอ้สำนักนู้นขอไปแล้ววันนี้ไอ้สำนักนี้มันคนละสำนักเขาบอกคนละสำนัก ข้อมูลเดียวกันอ้าวแล้วทำไมไม่คุยกันเห็นไหมเราจะพูดอย่างนี้อยู่ทุกที ถังนี้เป็นถังที่จะรวม มหากาพย์ทุกเรื่องเลยต่อไป ครูฝึกสถานประกอบการมา สถานประกอบการติ๊กทวิภาคี พอติ๊กว่าสถานประกอบการรับทวิภาคีด้วยต่อไปไม่ต้องมาถามฉันเลยวิทยาลัยฉันอยู่ดีๆของฉันสถานประกอบการก็ติ๊กเขาเองอาจารย์หนึ่งครูก็ติ๊กเขาเองติ๊กเสร็จ ทวิภาคีงานทวิภาคีเขาก็ปริ้นเอาเองจังหวัดตรังมีสถานประกอบการที่ร่วมมือทวิภาคีกี่ราย ไม่ต้องถาม ต้องถามทำไมแต่ตอนนี้เขาจะเกิด Data Bank อีกสักเว็บหนึ่งอีกก็ไม่เป็นไร เกิดก็เกิดไปผมบอกแล้วไงว่าถ้าเมื่อไหร่อาจารย์บันทึกนำเข้าสารว่าคุณ นำเข้าสารประกอบการและอาจารย์ธุรกิจไปทำเรื่องของติ๊กว่าแกรับทวิภาคีไหม แล้วการติ๊กรับปุ๊บ เสร็จแล้วข้อมูลเราสดมาก สามารถ summary แบบนี้เลยสาขาไหนจังหวัดไหนมันทำเครื่องมือมาซอสข้อมูลได้หมดอาจารย์ และอาจารย์ไม่ต้องเดือดร้อนอะไรเพราะทางนู้นอยากได้อะไรก็ไปล้วงเอาเองไงเซิร์ฟเวอร์อยู่ที่เขาอยู่แล้วไงโอเคไหมเราก็สบาย นะเป็นคนอะไรควบคุมคุณภาพข้อมูลนั่นเองอันนี้อยากเสริม
ทีนี้นิดเดียว ผมถามระยองอยู่ไหนขออนุญาตเทคนิคระยอง อาจารย์ครับเด็กในระบบอ่ะปีหนึ่งมีกี่คนในชั้นปีหนึ่งอ่ะชั้นปีหนึ่งอ่ะปวชปวส รวมกันอ่ะต่อชั้นปีอ่ะมีกี่คน 2,000 กว่าคนใช่ไหมโอเคก็เยอะเป็นวิทยาลัยใหญ่นะฮะ2,000 กว่าคนมากกว่าไหมอาจารย์
ปีละ
มากกว่าไหม